มึงแหน่จ้ะพี่น้อง ไก่แม่ลูกอ่อน ไก่แม่ลูกอ่อน เอาไปเอามานอนในนี่เลยจ้ะ เพราะว่าออกข้างนอกแบบว่า ไอ้ตอนมาแรกๆไอ้ตอนไอ้ลูกน้อยๆนะจ้ะออกข้างนอกบ่ได้ลูกออกบ่ได้ เพราะว่ามีกำแพงนะ ออกบ่ได้เอาไปเอามาเลยนอนในนี่เลยจ้ะ พาลูกนอนในนี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ พาลูกนอนในนี่เลย สอง สองไอ้ แม่เพิ่นเด้จ้ะพี่น้องนี่แม่หนึ่งเด้อเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึง นี่ นี่อีกแม่หนึ่ง ใส่ละ แม่นี่อยู่ใส่ นั่นเห็นบ่จ้ะ นี่แม่ที่สองจ้ะพี่น้อง นอนในนี่พาลูกนอนในนี่จ้ะ เพราะว่าออกข้างนอกบ่ได้ตอนแรกอะ ตอนแรกไอ้ ลูกออกบ่เป็นบ่ฮู้จักออกเพราะว่ามันเป็นกำแพงเนาะจ้ะเนาะ มองมีตาข่ายออกกะ ไปหาบ่ทันเป็นนะจ้ะ เอาไปเอามาเลยได้นอนในนี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ นอนในนี่ซะเลย เข้ามาแบบว่าเข้ามาอยู่ในนี่ล่ะแบบว่า มาไอ้ มากินอาหารนะแม่ทิพย์ให้ให้ข้าวนะ ให้ข้าวเพราะว่าเห็นยิ่งเห็นมีไก่น้อยเนาะจ้ะเนาะ ปกติแม่ทิพย์ก็ให้อยู่แล้วนะ บัดนี้มีไก่น้อยแม่ทิพย์ก็เลย เพิ่มให้นะจ้ะ เอาไปเอามานอนในนี่เลยมึง นอนนี่พาลูกนอนในนี่เลยจ้ะ นี่แม่ที่สองแม่ที่สองนี่มีแค่บ่หลายโตจ้ะ มีสี่โต มีลูกสี่โต แต่ว่าแม่หนึ่งน่ะลูก สิบโตจ้ะพี่น้องเนี่ยแม่นี่ แม่นี่สี่โตหนึ่งมึงมีมีแต่เสียงนกเด้อจ้ะพี่น้อง เสียงนกยูงไหมจ้ะ ฮ้องอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้จ้ะเสียงนกยูงฮ้องจ้ะพี่น้อง ฮ้องอยู่นั่น มีแต่เสียงนกยูงจ้ะ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์กับพามึง มึง มึงไก่แม่ลูกอ่อนจ้ะพี่น้อง นอนอยู่คนละมุม เนี่ย นอนอยู่คนละมุม นะ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลง เสียงนก เสียงนกยูงฮ้อง พู้นน่ะพี่น้อง หม้องนอนเขาเด้อจ้ะเห็นบ่ยืนอยู่เทิงหลังคาพุ่นจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นั่นยืนอยู่เทิงหลังคานั่น พุ่นหางยาวๆพุ่นจ้ะพี่น้อง ก่อนจะขึ้นนอนเดี๋ยวก็ขึ้นนอนจ้ะ นอนหม้องใดวะติ เทิงต้นพร้าวจ้ะพี่น้องนั่นแหละต้นพร้าวน่ะสูงๆนั่นแหละจ้ะเห็นบ่ นั่น นั่นโตเขาอยู่เทิงหลังคานั่นเตรียมโต มึงแม่ทิพย์เด้อจ้ะนี่มึงว่าแม่ทิพย์เฮ็ดหยัง ถ้าบ่มึงในกล้องบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มึงในกล้องยังเห็นว่ามีนกยูง ยืนมึงนั่นแหละจ้ะ ต้นพร้าวสูงๆนั่นแหละจ้ะเขานอนเทิงหั่นล่ะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ กลางคืนบินลงมาก็มาอยู่หลังคานี่ ลงจากต้นพร้าวมาก็มาอยู่หลังคานี่แหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นั่นละหม่องเขานอนจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลง เสียงนกเสียงนี่พู้นเห็นบ่จะบินเบิ่นเบิ่นอยู่พู้น พู้นบินอยู่เทิงต้นพร้าวพู้นจ้ะ อาจจะเห็นแวบๆไปเทิงต้นพร้าวพู้น เมื่อกี้นี่ แม่ทิพย์จับกล้องเร็วโพด นกยูงเลยจ้ะอยู่เทิงต้นพร้าวนั่น บ่แม่นธรรมดา นอนสูงจ้ะนอนสูง อยู่สูงนอนสูงจ้ะนกยูงอ่ะ นี่จ้ะบรรยากาศยามแลงต้นพร้าว ป่านอนเขาเลยจ้ะนะ ต้นมะพร้าวสูงๆนะคือป่านอนเขาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศเย็นๆ ไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปละจ้าบ๊ายบาย